พี่น้อง พบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยไซง่อนนะคะ วันที่ 7 มกราคม 65 ค่ะ พี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ วันที่ 7 มกราคมนะคะ เราไปดูวันที่ 6 มกราก่อนนะคะ พี่น้องคะเข้าหรือเปล่านะคะ 6 มกรานะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นปกติ 0 และ 9 นะคะ บนมา 502 ค่ะพี่น้องคะล่าง 67 นะคะ เด่นเข้า 0 นะคะ พี่น้องคะถ้าใครจับได้ก็น่าจะได้นะคะ 02 นะคะ เข้าคู่ 67 เนาะพี่น้องเนาะเด่น VIP นะคะ 67 มาคือเก้าค่ะพี่น้อง 67 มาเหมือนเดิมนะคะ เด่น VIP ให้ 3 และ 2 นะคะ บนมา 160 ล่าง 42 นะคะ พี่น้องเข้าคู่ 42 นะคะ 2442 เนาะพี่น้องเนาะมาค่ะพี่น้องคะมาต่อวันที่ 7 มกราคมนะคะ 7 มกรานะคะ ใจก็จะผลการออกรางวัล 6 มกรามาคำนวณนะคะ พี่น้อง 3 ตัวบนนะคะ ปกติและ VIP นะคะ ปกติ 502 VIP 160 นะคะ พี่น้องคะ เอามาบวกกันค่ะ หาความน่าจะเป็นก่อนนะคะ ค่อยดูตัวเด่นนะคะ พี่น้องคะ5บวก2บวก1บวก6ได้14นะคะ14ลบ1เหลือ13บวก1ได้15เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จับ2ตัวนะคะ พี่น้องคะอยากได้3ตัวเอาตัวหน้ามาด้วย เช่น131 141ไปอย่างนี้นะคะ พี่น้องคะ151 152ไปนะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ปากกาก็ออกยากครับพี่น้อง จับ3ตัว2ตัวค่ะ21ถึง31ถึง39นะคะ31 32 33 34 35 36 37 38 39 41ถึง49ค่ะ41 42 43 44 45 46 47 48 49 51ถึง59ค่ะ51 52 53 54 55 56 57 58 59นะคะ พี่น้องค่ะ31ถึง39นะคะ พี่น้องหาความน่าจะเป็นนะคะ ใจมัก31ค่ะ พี่น้องค่ะ34นะคะ35 39นะคะ แล้วก็37เนาะพี่น้องเนาะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบคู่ที่ใจวงให้ก็เลือกใหม่ได้เลยนะคะ พี่น้องคะใจก็ ไม่ได้แม่นปานนั่นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง <laughs> ใจก็จับคู่หาความน่าจะเป็นให้เฉยๆนะคะ41ถึง49นะคะ41ค่ะ42นะคะ43 34เนาะพี่น้องเนาะ45นะคะ46 64ค่ะ49 94แล้วก็48นะคะพี่น้องค่ะ51ถึง59นะคะเจอมาหา1ค่ะพี่น้อง53นะคะ56 57 59นะคะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะ พี่น้องค่อยเลือกคู่ด้านบนนะคะ คู่ด้านบนมันเยอะนะคะ สูตรนี้เป็นสูตร วิ่งลูดนะคะ พี่น้องคู่ด้านบนคือคู่ตัดสินใจนะคะ ว่าจะเอาตัวไหนจับใส่ตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะ เด่นปกตินะคะ วันนี้อยู่ที่6และ5นะคะ แต่ว่ามือนี้ใจกระยานมาเลขเบิ้ลได้ค่ะ พี่น้องค่ะแต่ใจไม่รู้ว่ามันจะเบิ้ลอะไรเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ชอบนะคะ พี่น้องค่ะแล้วแต่มักแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะมักตัวใดก็เลือกเอาค่ะ เด่น VIP นะคะ ก็6และ5เหมือนกันนะคะ พี่น้องค่ะวันนี้นะคะ ย่านมาเลขเบิ้ลค่ะ พี่น้องแต่ว่ากับบ่รู้ว่าเบิ้ลหยังคือว่าล่ะค่ะ เด่นรวมนะคะ เด่นรวมของหวยไซง่อนวันที่7มกราคมนะคะ อยู่ที่3และ4ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ดูทันไหมคะ ดูไม่ทันก็แคปไว้พิจารณาได้นะคะ ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ